สถานการณ์หมากเก็บตอนนี้นะทุกคน ถ้าพูดเสียงเบาก็ขอโทษด้วยนะนี่ เล่นมาถึงตรงนี้แต่ยังกรุ๊ปไม่ได้ โอ้ห้าอัน โอ้ เอาดูนะครับทุกคนอ่ะเล่นเล่นใหม่ให้ดู แต่ไม่ทำอันนั้นนะอันนั้นมันทำยากนะ นี่ดูโอ้ยคนมอง โอ้ยเนาะ มองเห็นไหม ชึบนี่ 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 อันสุดท้ายฮะ ชึบนี่ นี่เลยเรียกว่าหมากเก็บ อ่าตอนนั้นว่า ลองลองบอกเลยว่าที่ทำเก็บที่มันอยู่แล้วนะแน่นอนอยู่ อันนี้ อันนี้เห็นแล้วเป็นไง อันนี้ก็จะประมาณนี้ เอาเลยเล่นอะไร นี่ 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 เล่นไม่ได้นี่อายนะ ต่อไปนะจะเก็บสองอันทำไมออกกล้องอยู่คนเดียวเลย เออ โอ้ยนี่นี่นี่ อึ๊บ อึ๊บ นี่ มาต่อไปเก็บสามอัน อึ๊บ อึ๊บ ต่อไปเก็บสี่ ทุกสีเลยนะทุกสีอยู่ตรงนี้ ชึบ แต่ถ้าอยากให้ทำปุ๊บปุ๊บเนี่ย ดูต้นคลิปฮะ ไปแล้ว